Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีครับ ห้ามพลาดคลิปนี้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับ สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ช่อง Feecrypto นะครับผมมาวิเคราะห์กราฟ มาเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองของผมนะครับ ไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใด ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ เดือน สิบ เวลาประมาณ สองทุ่มตรงนะครับผม ก็วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ เรื่อง เอ็น เอฟ ที นะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆขอมา ในแชทนะครับผม ผมก็เลยจะลองมาวิเคราะห์ให้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที นะครับ โอเค ก็เปิดมาเลยครับ ดูใน เหรียญ เอ็น เอฟ ที ต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควรนะครับ อ่า แล้วเพื่อนๆก็ได้ถามผมมาว่าให้ลองวิเคราะห์เหรียญมานานะครับผม ซึ่งเหรียญตัวนี้ อ่า Decentraland เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเกมตัวนี้นะครับ อ่า ซึ่งจะใช้เหรียญ อ่า ในการซื้อขายกันอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แต่ละเหรียญก็ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยที่ผมจะไปดูกราฟเนี่ย ผม ให้เพื่อนๆลอง มองภาพอนาคตง่ายๆว่ามันจะเติบโตไหมเหมือนที่เพื่อนๆถามมา เราก็ลองดู Market Cap ได้เลยครับ ลองลองไปเทียบว่าถ้าไปเท่า Axie เนี่ย มันจะโตได้อีกกี่เท่า ซึ่งตอนนี้มานาอยู่ที่ประมาณเนี่ยนะครับ มันจะโตได้อีกกี่เท่าเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ อ่า ลองเทียบ Market Cap ก็คือเป็นไปได้ว่าอีกสัก สองจุดห้า เท่าถึง สาม เท่า จากราคาปัจจุบัน อ่า ไปเทียบกับ Axie หรืออาจจะไม่ต้องเท่า Axie ก็ได้ อาจจะมาประมาณนี้ ก็อาจจะโตได้อีกสัก อืม หนึ่งเท่าถึง สอง เท่า โดยประมาณนะครับ ถ้ามองในมุมมองของเหรียญมานา แต่ถ้าเราลองมาดูในเหรียญอื่นล่ะ มันจะโตได้อีกกี่เท่า เราลองมาดูแบบที่เหรียญที่ราคายังไม่แพงอะไรแบบนี้ คือเราอาจจะไม่รู้จักเหรียญนั้นเลย หรือไม่รู้จักเกมนั้นเลยอะไรแบบนี้นะครับ แต่เรามองว่ามันอาจจะเติบโตไหม แล้วเราค่อยไปดูกราฟอีกทีนึง อ่า อย่างเช่นเหรียญ Sand ละกัน ผมดูอย่างเหรียญ Sand ก็คืออยู่ที่เท่านี้ อ่า ราคานี้ นะครับ แล้วถ้ามันโตไปสัก ตรงนี้ ก็อาจจะได้อีกสัก สองสาม เท่า อ่า แล้วถ้าเรามาซื้อมานะ มันจะคุ้มไหม อะไรแบบนี้นะครับ แต่มองในมุมมองของความนิยมอันเนี้ย ผมก็ไม่ทราบนะครับ อ่า โอเค ผมก็เปรียบเทียบให้ดูในส่วนของ Market Cap อันนี้เป็นข้อมูลแบบ ข้อมูล Data นะครับ ไม่ได้มาดูเรื่องกราฟ อ่า แต่ทีนี้ถ้าเราลองมาดูกราฟนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่ามันแบบ โอ้โห พุ่งโหดมาก ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ ว่ามัน พุ่งอะไรขนาดนี้นะครับ ก็ไอ้โลกเสมือนจริงที่มันจะเกิดขึ้นนั่นก็เป็นโลก วี อาร์ นะครับ ที่เขาบอกกัน อ่า ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมอะไรลึกขนาดนั้นนะครับ ก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าที่มันจะเติบโตมากนะครับ แต่ถ้ามองในมุมกราฟตอนนี้คือ มันมันชันเกินไปนะครับเพื่อนๆ ผมถ้าเป็นผมผมก็คงจะไม่เข้านะครับ ผมไม่อยากโดดเข้าไปอะไรที่ มันมันสูงเกินไปนะครับผม ถ้าเป็นผมจะรอมันพักตัวแบบประมาณนี้ดีกว่าสมมติ ตอนแรกมีข่าวมานะอ่า อะไรแบบนี้นะครับ มีข่าวเกี่ยวกับเกมหรืออะไรแบบนี้ โอ้พุ่งมาเยอะมากเลย อยากเข้ามากเลยจะเข้าทันไหม ผมมองว่ามันก็ มันมันก็เสี่ยงครับเนี่ย ถ้าเราปุ๊บอ่าเราถ้าเรามารอซื้อตรงนี้ดีกว่าไหมอะไรแบบนี้ นะครับ รอดูมันแบบพักตัวดีกว่านะครับสำหรับมุมมองของผมนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันเติบโตไหมมันก็ เป็นไปได้อยู่แล้วครับ ที่มันจะเติบโตได้อีกประมาณอ๋อ สองเท่านะครับ สองสามเท่าก็ว่ากันไปจากราคานี้นะครับ อ่า แล้วลองมาดูเหรียญอื่นๆนะครับ อ่า อย่างเหรียญนี้ อี เอ็น เจ นะครับผม ถ้าเราซื้อตอนนี้เราจะได้ประมาณอ๋อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันไปที่ไฮเดิม จะคุ้มกว่ามานานหรือเปล่า ถ้าเราเข้าซื้อตอนนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยเราโอ้โหดูมันมันพุ่งไม่หยุดเลยครับ <laughs> ผมก็เลยตอบไม่ได้ว่าคือมันจะไปหยุดที่ตรงไหนอะไรแบบนี้คือมัน มันวิเคราะห์ไม่ได้เลยครับในมุมมองของกราฟเพราะมันได้ break all time high ไปแล้ว แล้วมัน ตอบอะไรไม่ได้เลยครับสำหรับในมุมมองนี้มัน มันตรงยิ่งกว่าหอไอเฟลอีกนะครับเนี่ยคือมันมันไม่พักอย่างนี้เลยครับมันมันตรงอย่างนี้เลยครับ อ่า ลองมาดูเหรียญอื่นโอ้โห มันก็ไม่แพ้กันนะครับ คือผมก็มองว่า ถ้าเป็นผมผมผมยังไม่เข้านะครับ แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆอยากเข้าแล้วจะถือยาว ผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมก็มองว่า ผมจะรอดูมันพักตัวอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็เป็นเพียงแค่การมาดูเอ่อเป็นข้อมูล Data ใน Market Cap เท่านั้นนะครับผม ยังไงถ้าวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกหรือยังไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ตังค์ทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ